มึงไม่ search อะไรดูเลยเหรอ iPad อะ เฮ้ยนายกฉันว่า นี่นี่ นี่ เออเธอทำอย่างนี้สิ นี่นี่พนักท่านผู้นำเธอทำอย่างนี้สิ ฉันว่าเนี่ย เธอมี Chat จี พี ที ฉันว่าเธอโหลด Chat จี พี ที เถอะ นี่ยายผู้นำฉันว่าเธอไม่ไหวอ่ะเธอโหลด Chat จี พี ที แล้วก็มึงเอา เอ ไอ ใส่ลูปหน้ามึงไปเลยดีกว่า เบ็ดคำสีเวาเนาะ โอ้ยเบ็ดคำสีเวา โอ้เป็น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 หนักนะเนี่ยกูว่า เป็นหนักนะเนี่ย นี่นี่เขาเขาเป็นหนักนะฉันว่าเขาเป็นหนักอยู่นะ สวัสดีค่ะทุกๆคนดรมาริกาไม่ได้มา live talk แค่วันเดียวดรไม่ได้มา live talk แค่คืนเดียวปรากฏว่าประเทศจีนเปลี่ยนผู้นำแล้วเลย ไม่ได้มา live talk แค่คืนเดียวปรากฏว่าเมืองจีนเขาเปลี่ยนตัวผู้นำแล้วเหรอเอ้าฉันไม่ได้ live talk แค่แป๊บเดียววันเดียวเท่านั้นกูพลาดอะไรไปดีๆเยอะเลยโอ้ยกูบอกแล้วดรมาริกามึงอย่าอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดบอกแล้วดรมาริกาฉันบอกเธอแล้ว ฉันบอกเธอแล้วว่าเธออย่าพลาดแม้กระทั่งนาทีเดียวเห็นไหมเธอพลาดเป็นแค่คืนเดียว ขนาดประเทศจีนยังเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วเลยเปลี่ยนให้เขาเสียเสร็จเลย คุณเฉียงหลี่หรือหลี่เฉียง <laughs> คุณหลี่เฉียงแกกลับประเทศจีนไปนี่ แกไม่หัวเราะงอหงายเลยเหรอ แล้วนี่แกไปคารวะหรือยังนี่คุณหลี่เฉียงกลับไปนี่แกจะไปไหว้ แกจะไป แกจะไปพบผู้นำสีจิ้นผิงนี่แกจะตอบยังไงบ้าง คุณหลี่เฉียงแกกลับไปประเทศจีนแล้วแกจะไปรายงานตัวต่อประธานาธิบดีแกยังไงวะ ที่ผู้นำประเทศไทยเนี่ยไปเปลี่ยนประธานาธิบดีบ้านแกเฉยเลยงานเข้าท่านท่านหลี่เฉียงเลยอะ งานงอกเลยนะมึงว่าไหมถ้าประธานเนี่ยท่านประธาน ท่านประธานท่านประธานสีจิ้นผิง ท่านประธานสีจิ้นผิงครับผม อ้วอ้วมารู้เรื่องอ่ะอีพูดอะไรของอี จูจูอีสบตาอีเช็คมือนิดหน่อยและอีก็บอกว่าเออสวัสดีท่านสีจิ้นผิงอ้วไม่รู้เรื่องอ้วไม่ได้ยื่นนามบัตรอ้วไม่ได้ยื่นนามบัตรให้นะ อ้วไม่ได้ยื่นนามบัตรให้นะไม่ได้ยื่นนามบัตร แล้วก็ใส่นามบัตรสีจิ้นผิงอ้วไม่ได้ใส่นะอ้วไม่ได้ยื่นนามบัตรอะไรไปนะ ก่อนจะพบกันอ้วก็อ่านดีแล้วนะอีอีพูดของอีเองนะ อีพูดของอีเองท่านสี ท่านสีอ้วไม่รู้เรื่อง <laughs> แกคือคือคุณนายกจีนนะแกกลับไปที่ประเทศจีนแกคงจะไปรายงานตัวประประธานาธิบดีแบบปากสั่นคอสั่นเนาะ ว่าอู้ตายละ ผู้นำประเทศอื่นไม่มีใครหลุดเลยมีผู้นำประเทศกูเนี่ยหลุดอยู่คนเดียว ตงเอ๋อ ตงเอ๋อมึงกลัวมึงกลับมาเถอะ กลัวมึงอย่าประชุมเลยกูอาย ตงเอ๋อมึงกลับมาเถอะ ฮะตงเอ๋อ ตงเอ๋อตกลงได้เรียนมาบ้างหรือเปล่าตงเอ๋อถามจริงๆ ตงเอ๋อ พ่อแม่ยกมรดกให้เนี่ย ตงเอ๋อเรียนเรียนเรียนบ้างหรือเปล่าถามจริงๆ โอ้กูปวดหัววะ คือคนเราถ้าเกิด รวยเนี่ย คนเราคนเราเนี่ยถ้าเกิดรวยเนี่ย มันก็เลือกมันก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องโง่ซะทุกเรื่องนะบางทีอะ ตรงเออ พ่อแม่ส่งไปเรียนมึงเรียนบ้างหรือเปล่า ปวดหัวกระตรงเออวะ อะไรนะตรงเออนี่กูเปลี่ยนชื่อไปเพราะว่าเดี๋ยวกลัวอีพวกอี กลัวพวกอีพวกอะไรนะกลัวพวก เอ ไอ TikTok มันจับทางได้กูก็เลยเปลี่ยนชื่อผู้นำประเทศกูไปทุกวัน เออ นี่ตรงเออมึงกลับมาเถอะ ตรงเออมึงไปเรียนเอาอะไรอะ ตกลงอีที่เดินข้างหลังมึงอะไอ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 ผู้ชายหน้าไอผู้ชายหน้าอ้วนๆที่เดินอยู่ข้างหลังเธอเนี่ยที่สมัยก่อนคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟนเธอตกลงไม่ใช่แฟนใช่ไหม ไอไอคนที่เดินประกบเธอตลอดไม่ใช่แฟนเธอใช่ไหมล่ะอ๋อไอที่ไปเรียนอังกฤษด้วยกันไปเรียนจุฬาด้วยกันไปเรียนที่ไหนด้วยกันไอไอคนนั้นตกลงไม่ใช่แฟนเก่าเธอนะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมล่ะอ๋อไม่ใช่นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกูก็งงว่าอีนี่ใครวะอะไรเงี้ยประกบอยู่ทุกระยะสองศอกเลยอะ ประกบทุกระยะสองศอกเลย อ๋ออ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อืมไอคนที่ยืนระยะสองศอก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คู่สมรสคอรมอใช่ไหมอ๋อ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 ไม่ใช่คนละคนใช่ไหมอ๋อเห็นรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ตรงเออ ไม่มีใครช่วยอะไรได้เลยเหรอ โอ้ยกูก็สงสารตรงเออเนาะ iPad นี่มีไว้ทำไมอะตรงเออ iPad มีไว้ทำไมคะตรงเออ ตรงเออ iPad มีไว้ประกอบฉากเท่านั้นเหรอ search iPad สิประธานาธิบดีชื่อสีจิ้นผิง นายกรัฐมนตรีชื่อหลี่เฉียงและตอนเลเวลของนายกรัฐมนตรีประเทศเขาเนี่ยนะตำแหน่งแต่งตำแหน่งไม่ใช่ผู้นำ เป็นตำแหน่งระดับล่างมากๆไม่ใช่ผู้นำ อืมนี่ตรงเออฉันว่าเธอกลับมาเถอะ ทำไมล่ะอายท่านประธานเขาอะ ตรงเออถ้ากลับมาเถอะฉันว่านะ เออเออเออ ถือแฟ้มนะตรงเออมึงจับหยิบ iPad หยิบ iPad ถือแฟ้มแล้วกลับมาเถอะ กลับมาเถอะเก็บเสื้อผ้ายัดยัดใส่กระเป๋ากลับกลับจากประเทศลาวมาเถอะ กูว่าอาเซียนเนี่ยมึงไม่รอดแล้วล่ะ ตรงเออมึงกลับมาเถอะกูกลัว ตรงเออใน iPad เธอไม่มีชื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเวลา search นี่มันไม่ขึ้นหรอ เออเออเธอตรงเออ iPad เธอรุ่นอะไรอ่ะ iPad เธอรุ่นอะไรฉันจะได้ไม่ต้องใช้ได้ข่าวว่ารุ่นเดียวกับดรมาริกาไม่ใช่เหรอกูว่ากูจะทุบทิ้งแล้วล่ะ iPad กูเนี่ย iPad รุ่นนี้ดรมาริกาว่าจะทุบทิ้งแล้วล่ะทำไมล่ะ มึง search ยังไงใน iPad แล้วเจอว่าประธานาธิบดี ชื่อหลี่เฉียงอะ ตรงเออ กลับมาเถอะ กลับมาทำไม จะเริ่มเธอไปหมดแล้ว ความหวังเนี่ยไป เจ้า กลับมาเถอะแล้วกลับมาเถอะจัน ดำเนินได้ ไอ้ก็มีหัวกันนะ ตรงเออ ตรงเออเธอกลับมาเธอฉันว่านะ คือด็อกเตอร์มึงไม่ต้องมาถามด็อกเตอร์หรอกว่ากูสบายดีไหมมึงถามผู้นำประเทศมึงดีกว่าว่าสบายดีหรือเปล่า <laughs> มึงไปถามตรงเออเถอะว่าสติสัมปชัญญะยังครบอยู่ไหม กลับมาเธอเราใครก็ได้ไปเอาอีตรงเอ๋อกลับมาจากประเทศลาวทีกูกลัวขายหน้ามากไปกว่านี้ เอาละโอ้อีนี่ เปลี่ยนประธานาธิบดีให้ประเทศยักษ์ใหญ่เขาซะละ ตรงเอ๋อถามจริงๆนี่มึงละเมอไปประชุมเหรอแล้วนี่ ปวดหัวเนาะ แล้วนี่ได้ไปจับมือกับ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 นี่ไหมผู้นำประเทศซิดนีย์เนี่ยเขามาไหมล่ะ ผู้นำประเทศซิดนีย์มาไหมอ๋อไม่ได้มาใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ผู้นำประเทศซิดนีย์ก็ไม่ได้มา มีแต่ผู้นำ มีแต่ผู้นำ ประธานาธิบดีหลี่เฉียงมาใช่ไหมอ๋อมีแต่ประธานาธิบดีหลี่เฉียงมาเหรออืมอืม ประธานาธิบดีหลี่เฉียงก็มาเนาะแล้วแล้วประธานาธิบดีแล้วแล้วผู้นำประเทศซิดนีย์เขามาไหมล่ะอ๋ออืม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 แล้วนี่เธอรู้หรือยัง รู้เรื่องอะไรคะดรมาริกานี่เธอรู้หรือยังว่า เวียดนามเนี่ย เขาเป็นประเทศไปตั้งนานแล้วนะรู้ยัง อ๋อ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  แล้วที่ประเทศลาวเนี่ยไม่มีประธานาธิบดีนะที่ประเทศลาวมีแต่นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี อืม ปวดหัวเลยเนาะตงเอ๋อเธอได้มีการคุยกับผู้นำของประเทศจีนไหมเล่า สีจิ้นผิงน่ะเหรอหมายถึงประธานาธิบดีหลี่เฉียงของเธอได้ได้ถามไหมถามว่าอะไรถามว่าเมื่อไหร่จะให้อีตู้เห่ามาซื้อหมู่บ้านมึงอีกเพราะตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเศรษฐกิจบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เธอลาออกมามันก็ไม่ดีสมัยที่เธอถูหุ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เธอขายบ้านให้ตู้เห่าไม่ใช่หรอสมัยตอนก่อนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอ่ะเธอขายหมู่บ้านขายบ้านขายโครงการบ้านให้ตู้เห่าไม่ใช่เหรอเมื่อแล้วมึงได้ปรึกษากับหลี่เฉียงหรือยังล่ะ ปรึกษาทำไมอะคะปรึกษาหรือยังว่าตู้เห่าเนี่ยเป็นคนจีนหรือว่าเป็นคนลาวปรึกษาหรือเปล่าแล้วปรึกษาไหมหลี่เฉียงได้ปรึกษาเขาไหมปรึกษาอะไรอะคะปรึกษาไหมว่าตู้เห่าอะที่โดนจับที่ประเทศไทยอะที่ประเทศจีนน่ะจับมันไหมและตู้เห่ามีสัญชาติอะไร ตู้ตู้เห่าเป็นจีนเทาอะสัญชาติอะไรได้ได้ได้ถามท่านประธานาธิบดีหลี่เฉียงไหมล่ะ กูว่า ถ้าเกิด คุณอาเธอเนี่ย ทำ จี ทู จี จำนำข้าว กับ ผู้นำจีนที่ชื่อ อะไรนะ อะไรนะ ตอนนั้นผู้นำจีนสมัยคุณอาเธออ่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบสี่อ่ะปีห้าสี่ห้าห้า คุณอาเธอติดคุกห้าปีอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่ทีหลังต้องทีหลังเนี่ยนะเธอฉันจะบอกพวกเธอให้นะทีหลังเนี่ย เธอต้องอ่านหนังสือบ้างนะเธอจะทำตัวเหมือนอาเธอไม่ได้หรอกนั่นคุณอาเธอติดคุกห้าปีเพราะว่า ไปทำ จี ทู จี กับเสี่ยเปียง <laughs> ตอนคุณอาเธอก็รอบนึงแล้วติดคุกห้าปีเพราะไปทำ จี ทู จี ขายข้าวกับเสี่ยเปียง เอ้ามันนึกว่าเสี่ยเปียงเป็นหลี่เฉียงหรือเปล่าวะ คุณอาเธอเนี่ยติดคุกถึงห้าปีเพราะว่าเสือกไปทำ จี ทู จี กับมันนึกว่าเสี่ยเปียงเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมั้งเสือกไปเซ็นจำนำข้าวอ่ะ เซ็นขายข้าวให้ เซ็นขายข้าวให้กับอภิชาติเสี่ยเปียงอ่ะเอ้า นี่กู หรือเขานึกหรือเขานึกว่าไอเสี่ยเปียง หรือเขาว่านึกอีเสี่ยเปียงเป็น เป็นนายกจีนหรือเปล่าวะ เออว่ะนี่ตงเอ๋อตงเอ๋อกลับมาเถอะเธอฉันว่าเดี๋ยวเธอจะไปทะเลอทะล่าจะกลายเป็นว่า บริหารชาติพลาดติดคุกสิบห้าปีนะถ้าเกิดบริหารพลาดอ่ะถ้าเธอไปพูดอะไรพลาด ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรพลาดที่ประเทศประเทศลาวที่ประชุมอาเซียนเนี่ยถ้าเธอไปเซ็นอะไรพลาดอ่ะ แปลว่าบริหารประเทศชาติผิดพลาด แล้วเนี่ยพ่อเธอยังแก้รัฐธรรมนูญยังไม่เสร็จเลยนะ ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย เธอจะต้องติดคุกสิบห้าปีนะถ้าเกิดมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ผิดพลาดอ่ะ เฮ้ยตงเอ๋อ อย่าพลาดเลยเธอกลับมาเถอะตงเอ๋อกูว่ามึงกลับมาเถอะ คุณนาย คุณนายแซ่อวยอ่ะคุณนายยิ่งย้วยอ่ะ พลาดติดคุกห้าปีเพราะเสือกไปเซ็น จี ทู จี กับอภิชาติหรือเสี่ยเปียง ไปเซ็น จี ทู จี กับเสี่ยเปียง ทั้งทั้งที่ จี ทู จี คือ government to government แต่ปรากฏ government ไทยมียิ่งย้วยแซ่อวยเป็นคนเซ็นส่วน government ประเทศจีนเป็นเสี่ยเปียงเซ็นมึงนึกดูก็แล้วกัน มึงจะทะเลอะทะล่าคิดว่าเสี่ยเปียงเป็นสีจิ้นผิงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นวันนี้ ดี เอ็น เอ แรงถึงขั้นที่ว่า มึงไปเห็นหน้านายกรัฐมนตรีเป็นระดับประธานาธิบดีไม่ได้นะ ประธานาธิบดีจีนชื่อสีจิ้นผิงมึงเขาเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่ก่อนที่มึงจะได้ผัวแล้วเขาเป็นประธานาธิบดีมายาวนานตั้งหลายเป็นสิบสิบปีก่อนที่มึงจะได้ผัวนะก่อนที่ตรงเออก่อนที่เธอจะได้ผัวเนี่ยประธานาธิบดีจีนก็ชื่อ สีจิ้นผิง แต่หลังจากที่เธอได้ผัวไปแล้ว featuring มันไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้น สีจิ้นผิง ก็ยังเป็นประธานาธิบดีมึง เออแล้วมึงแล้วมึงนี่มึงอย่าลืมนะว่าเหมาเจอตุงนะ ตุยไปนานแล้ว มึงมึงมึงอย่าไปบอกว่าสวัสดีท่านเหมาเจอตุงละมึง เออ นี่นี่มึง มึงมึงต้องให้ขึ้นใจนะเดี๋ยวจับมือตอนก็เดี๋ยวก่อนจะลาจากกันที่ประเทศลาวอ่ะตรงเออก่อนจะลาจากกันมึงต้องให้ขึ้นใจนะ มึงต้องให้ขึ้นใจนะ ประธานาธิบดีจีนปัจจุบันนี้ไม่ใช่เหมาเจอตุงนะเออมึง มึงไม่ใช่ว่าโอ้ยไปเที่ยวประเทศจีนนะ พาผัวไปเที่ยวประเทศจีน เออเสร็จแล้วกลับมาปุ๊บมึงเสือกบอกว่า โอ้เพิ่งจะคารวะท่านเหมาเจอตุงมา <laughs> ดีนะไม่ใช่สวัสดีท่านเจียงไคเช็ค มึงมึงอย่าพลาดเป็นเจียงไคเช็คกันแล้วกัน เอออีกนิดนึง วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดมีประชุมอีกมึงอย่าพลาดอีกนะ พลาดว่าอะไรอะดรมาริกานี่ ประธานาธิบดีจีน ไม่ใช่เปาปุ้นจิ้นนะมึงท่องไงดี ดีนะมึงไม่บอกว่าเปาปุ้นจิ้น วันนี้ได้พบกับท่านประธานาธิบดีเปาปุ้นจิ้น มึง มึงดูหนังเปาปุ้นจิ้นบ่อยระวังพลาดนะ ประธานาธิบดีจีนไม่ใช่ชื่อเปาปุ้นจิ้นนะมึงมึงไม่ใช่วันนี้ได้สวัสดีท่านเปามา พัง เออ พังพังพัง โอ้ยกูปวดหัวจริงๆเลย ใครเอาอีนี่ไปเก็บทีนะไป ไม่ขนาดรีบลบนะยังผ่านไปตั้งหนึ่งชั่วโมง มึงควรจะรู้ตัวเร็วหน่อยนะเขาแคปกันให้ตั้งไว้ว่อนแล้วนี่เขาแคปจนถึงประเทศจีนมึงเชื่อไหมว่ากูไม่ได้เป็นคนนินทามึงคนสุดท้ายหรอกแล้วคนที่จะนินทาคุณเนี่ยมันคือนู่น เชื่อดิโซเชียลจีนน่ะเขานินทาเธออยู่แล้ว โซเชียลจีนกระหน่ำอยู่แล้วมึงเชื่อกูไหมล่ะ อีเอ๋อ อีตงเอ๋อ อีตงเอ๋อทวิตเตอร์บอกว่าประธานาธิบดีจีนท่านหลี่เฉียง <laughs> ดีดีเท่าไหร่มันไม่บอกว่าท่านเปาบุญจิน โอ้ยแต่ละมือแต่ละเดเนาะ โอ้กูนี่นี่หัวฉันนี่ออกจากเรื่องนี้ไม่ได้เลย หัวฉันนี่ออกจากเรื่องนี้ไม่ได้เลย นี่ตรงเอ๋อตรงเอ๋อ กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วมึงกลับมาเถอะ นะคะ ที่จริงแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะตงเอ๋อตงเอ๋อควรที่จะถามนะคะท่านนายกหลี่เฉียงดูนะไหนๆก็เจอกันแล้วเนี่ย ควรที่จะปรึกษาหารือกับท่านหลี่เฉียงหารือเรื่องอะไรคะหารือเรื่องที่ว่าทำอย่างไรในการที่จะร่วมมือกัน เอ็ม โอ ยู กันนะคะเพื่อที่จะจัดการกับเรื่องจีนเทาเข้ามาเช่าแล้วก็ทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทยแล้วก็บรรดาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งส่วนใหญ่หัวหน้าเป็นจีนเทาและจีนเทาๆแบบนี้ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเอาไปตุ้ยบึ้งตุ้ยบึ้งตุ้ยบึ้งเอาไปเอาไปประหารอ่ะเอาไปประหารหมดเลยเนี่ยแต่ขณะเดียวกันอีกกลุ่มที่มันอยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วก็วิดีโอคอลมาหลอกเอาเงินพี่ป้าน้าอาในเมืองไทยไปไม่รู้กี่แสนล้านแล้วเนี่ยนะอีตรงเนี้ยท่านประธานาธิบดีหลี่เฉียงเนี่ยแกเนี่ยจะจัดการอย่างไรอันนี้เนี่ยเราได้ปรึกษาไหม อะไรนะคือประธานาธิบดีหลี่เฉียงของเธอเนี่ยเธอได้ปรึกษาไหมปรึกษาเรื่องนี้ เอ้าเหรอคะเอาทำไมล่ะ ลืมปรึกษาไปเลยค่ะเอาลืมทำไมล่ะเธอตรงเออเธอจะลืมทำไมล่ะ วาระนี้ไม่ได้อยู่ในแฟ้มเลยวาระนี้มันเป็นวาระทักทาย มึงจะไปอยู่ในฟงในแฟ้มอะไรแล้วมึงก็กระซิบไปสิ อุตส่าห์ได้ shake hand ขนาดนั้นแล้วมึงก็กระซิบไปสิฝากบอกท่านสีด้วยนะคะว่าคุณพ่อดิฉันคิดถึงมึงกระซิบไปสิ เออ เออว่าแต่ว่า ว่าแต่ว่าเธอรู้หรือยัง รู้อะไรคะ เธอรู้หรือยังว่า เออ เธอเธอรู้หรือยังว่าเปาปุ้นจิ้นน่ะ ท่านเปาอ่ะ ท่านเปาปุ้นจิ้นอ่ะ ไม่ใช่ประธานาธิบดีจีน และท่านหลี่เฉียงก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีด้วย เออเออ ว่าแต่ว่าแต่ว่าเหมาเจอตุงเนี่ยตุยไปนานแล้วนะ มึงอย่าพลาดล่ะ อีตอนล่ำลากูเนี่ยสงสารลูกมึงจริง ๆ <coughs> มึงเชื่อเถอะคนไทยอ่ะ ล้อยันลูกบวชแหละ อืม เธอเชื่อไหมว่า ไอคนที่เขียนทวิตเตอร์เนี่ย ไม่ใช่แอดมิน ไม่ใช่แอดมิน ตัวมันนั่นแหละ ถ้าเป็นแอดมินอ่ะ มันไม่ผิดหรอก เพราะแอดมินเนี่ยเวลาจะพิมพ์อ่ะ เขาจะทบทวนสามรอบ เพราะว่าแอดมินพิมพ์ในฐานะที่ตัวเองเป็นอิงชินน่ะ แอดมินจะพิมพ์ไม่พลาดหรอก แต่อีที่พลาดเนี่ยตัวมันนั่นแหละพิมพ์เอง อีนี่มันชอบอวดฉลาด แล้วก็ลืมว่าตัวเองโง่ อีนี่มันชอบโชว์ ทีนี้น่าจะกด iPad พลาดอะที่พลาดเพราะ iPad ที่พลาดเพราะ iPad นั่นแหละ จริงๆเนี่ย นางคงจะรู้อยู่ดีแหละ ว่าประธานาธิบดีก็ชื่อสีจิ้นผิงนั่นแหละ แต่ที่พลาดเป็นเพราะ iPad พันเปอร์เซ็นต์ที่พลาดเนี่ยเป็นเพราะมันแพลตแพลตจาก iPad iPad มันเร็วไปนิดนึง ทีนี้เนี่ย มันก็เลยเหนี่ยวนำ iPad มันเหนี่ยวนำไป ไม่ใช่ความผิดของตงเอ๋อหรอก เชื่อกูสิ ตงเอ๋อไม่ผิดมึงเชื่อกูกลับมาเดี๋ยวอีพวกนางแบกนายแบกก็ต้องแบก บอกว่าตงเอ๋อไม่ผิดตงเอ๋อไม่ผิด คนที่ผิดคือคนที่ล้อเลียนนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนผิดทั้งหมดตงเอ๋อไม่ผิดค่ะตงเอ๋อไม่ผิดนะคะ คนที่ผิดคือพี่ด็อกเตอร์มาริกานั่นแหละเอามาร้องเรียนยันลูกบวชทำไมล่ะคะ คนเราอย่าบูลลี่กันสิคะ คนเราเนี่ยไม่ควรจะบูลลี่กันค่ะ นะคะ เราไม่ควรจะบูลลี่สภาพร่าง เราไม่ควรจะบูลลี่สภาพความตูสูงต่ำดำเตี้ยของนายกรัฐมนตรี เราไม่ควรที่จะมีการบูลลี่สภาพผิวหน้าจะหน้าเหียกหน้าหักยังไง จะหน้าเหลี่ยมหน้างอยังไง ก็ไม่ควรจะบูลลี่สีหน้าท่าทาง และขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าพูดผิดพูดถูกอย่างไรสมองมีบ้างไม่มีบ้าง ก็อย่าบูลลี่กัน คนเราไม่ได้เกิดมา พร้อมกับสมองเหมือนกันทุกๆคน เดี๋ยวอีแบกทำไมล่ะคะดรมาริกา <coughs> เออฉันได้ข่าวว่า มนุษย์ทั้งโลกนี้รวมทั้งสัตว์ ทั้งโลกเนี่ย เกิดมาพร้อมสมองหมดทุกตัวแหละ ทุกคนเลยแหละ แม้แม้แต่กูด้วย เกิดมาพร้อมสมอง เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าสมองจะมีมากหรือมีน้อยรอยหยักน่ะ มากและน้อยเท่านั้นเอง และส่วนใหญ่เนี่ย การพัฒนาสมองเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาตอนตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่พ่อแม่สอนเลย ตั้งแต่ อี คิว ไอ คิว เนี่ยเขาพัฒนากันตั้งแต่เด็กแหละ ทีนี้ที่ทีนี้ทีนี้ไอ้ช่วงที่เราไม่ได้พัฒนาในประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ยเราได้พัฒนาไหมไงช่วงที่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีอาจจะพัฒนาการอาจจะช้ากว่าชาวบ้านเขาอะช่วงนั้นอะช่วง สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ย อาจจะมีปัญหาอันนี้ยอมรับได้ใช่ไหมเออนั่นแหละเออ <coughs> นิดนึงแล้วแล้วนี่ตรงเออเขารู้หรือยังว่า นายกรัฐมนตรีประเทศไทยชื่ออะไรอะ ตงเอ๋อแกรู้หรือยัง ว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทยไม่ได้ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเธอรู้ยังอ่ะ เธอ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 พอจะรู้ใช่ไหมอ๋อรู้แล้วเนาะเอาเธอรู้ใช่ไหมว่านายกประเทศไทยไม่ได้ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะ เธอเธอเธอรู้ไหมนายกประเทศไทยชื่ออะไรเธอรู้ไหมอ่ะเอาจริงๆถามจริงๆถามจริงๆ